ลูกบ้านสายมโนมโนเป็นภาพงานแต่งของดอกไม้บ้าวสาวนะคะพี่น้องมโนต่อบบลอหรอ้วเดอจ้า กดไลค์ด share, กดแชร์กดซับสไครป์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเงินหน่อน้ำเลนเดอร์ค่ะ